บอกว่าละมุนมาก
ละมุนมาก ลุคคุณนะคะ คนไหนที่คือแบบลุคคุณแนะนำน้องคันนี้เลย เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมนะคะว่าวันนี้เซลล์กิ๊กเปย์อะไรให้กับลูกค้าไปบ้างค่ะ สวัสดีค่ะซูซูกิเซลกิ๊กสายเปย์ไม่มีเทมีแต่ทอน วันนี้กิ๊กมีน้องใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ น้องชื่อว่าน้องโลเซ่ จะบอกว่าเราตกแต่งกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถลุคแบบสีแบบว่าลุคคุณมากนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊กจะพามาชมนะคะ น้องโลเซ่เนี่ยมีตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับน้องโลเซ่นะคะ จะตกแต่งมาจาก Swift รุ่น gl นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ
แถมชุดแต่งสวยๆ สเกิร์ตรอบคันจัดเต็มแบบนี้ไปเลยจ้า
ในส่วนของตัวล้อนะคะ เซลล์กิ๊กก็ได้เปลี่ยนจากล้อกระทะ เพิ่มเติมเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วลายสวยงาม ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ สำหรับน้องโลเซ่คันนี้นะคะ ลูกค้าก็ request มาว่าอยากได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เซลล์กิ๊กก็จัดให้ไปเลยจ้า และยังแถมในส่วนของตัวจอ Android พร้อมกล้องบันทึกหน้าและกล้องมองหลังนะคะ สีคิ้วภายในอันนี้ก็ทำให้ฟรีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ
ตกแต่งสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่เพจ Suzuki เซลกิ๊กสายเปย์ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวกิ๊กต้องรีบไปก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าน้องโลเซ่คันนี้จะต้องนำไปส่งกับเจ้าของนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ